สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวนะครับกับการกู้เงินผ่านแอป Shopee Pay นะครับ แอป Shopee Pay คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะบอกกันถัดไปนะครับ เงินเดือนหรือรายได้นี่จะไม่กำหนดเลยนะครับสำหรับการกู้เงินผ่านแอป Shopee นะครับระยะเวลายืมเงินสูงสุด3เดือนนะครับอายุผู้กู้20ปีขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยต่อปี 25% ต่อปีนะครับ แอป Shopee Pay นะครับ เป็นแอปที่ เกี่ยวกับสินค้าออนไลน์อยู่แล้วนะครับเป็นที่ น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับแอป Shopee ให้ฟังนะครับ แอป Shopee Thailand หรือเรียกกันสั้นๆว่าแอป Shopee Pay คือแอปกระเป๋าเงินออนไลน์นะครับ ที่มีบริการที่หลากหลายนะครับ หากยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดคือแอป Shopee Pay ก็คล้ายๆกันนะครับกับแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับตัวอย่างให้บริการที่น่าสนใจปี 2565 นะครับภายในแอปดังกล่าวเช่นเติมเกมซื้อตั๋วหนังจองโรงแรมเติมเงิน Wallet จ่ายบิลนะครับที่สำคัญคือบริการเหล่านี้ใน Shopee Pay รองรับระบบ ชำระเงิน ผ่านบัญชีธนาคารบัตรเครดิตและบัตรเดบิตด้วยตัวเลือกที่หลากหลายเช่นนี้นะครับทำให้มีคนจำนวนมากให้ความสนใจและลงทะเบียนกับแอป Shopee Pay Thailand นะครับ เดี๋ยวยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมผู้ที่สมัครชำระผ่าน แอป Shopee Pay มั่นใจได้ว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับเนื่องจาก Shopee เป็นแพลตฟอร์ม ซื้อขายสินค้าออนไลน์นะครับเบอร์ต้นๆของ เมืองไทยอยู่แล้วนะครับ นะครับผม แล้วก็ดังนั้นเรื่องการโอนเงินชำระเงินหรือบริการอื่นๆมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับที่ผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับคนที่จะกู้เงินผ่านแอป Shopee นะครับ ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมที่โหลดแอป Shopee สำหรับซื้อสินค้ามานะครับ มันก็จะไม่มีหน้าให้ กู้เงินนะครับที่ผมขึ้นไปก่อนหน้านั้นก็คือ ท่านผู้ชมต้องไปโหลดแอป Shopee Pay มานะครับ แล้ว ท่านผู้ชมก็ไปที่บริการนะครับเลือกเมนูหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า เงินด่วนทันใจนะครับก็จะมีเงินกู้ให้นะครับ ก่อนนั้นก็คลิกเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นต้องลงทะเบียนผ่านแอป Shopee Pay ก่อนนะครับถึงจะทำการสมัครสินเชื่อตรงนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่า ต้องโหลดแอปใหม่นะครับไม่ใช่แอป Shopee ที่เราซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการกู้นะครับอันนี้เราจะมาพูดเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับ ว่าการกู้เงินกับแอป Shopee นะครับ กู้ยังไงกู้ได้แบบไหนนะครับ ผมก็จะวันนี้ก็คือจะมา กล่าวให้ฟังก่อนเบื้องต้นนะครับ แต่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมาสอนนะครับวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการโหลดแอป Shopee มาแล้วก็การลงทะเบียนแล้วก็การขอสินเชื่อนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ทำตามไปพร้อมๆกันนะครับที่ แล้วก็ท่านผู้ชมจะได้สมัครสินเชื่อเป็นนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ